ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะเป็นแบบ Timeless ค่ะ ก็คือไม่ได้จำกัดช่วงระยะเวลานะคะ ดูเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆค่ะ แล้วก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่ จบความสัมพันธ์ลงไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นแค่คนเคยคุยกันมาก่อนก็ได้ แล้วขาดการติดต่อไปก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะดูสถานการณ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขากันก่อนค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าสถานการณ์ที่วางเปิดมาตรงกับคุณอย่างน้อย 1 เหตุการณ์ 2 เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงเลยก็ไปดู EP อื่นๆนะคะ เพราะว่ากวางทำหัวข้อนี้เอาไว้หลาย EP นะ หรือไม่ก็มาดูดวงส่วนตัวกวางก็ได้ค่ะใบแรกนะคะเป็นไพ่8ไม้นะคะอาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะนะ หรือไม่นะคะคนคนนี้นะ อาจจะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่3ดาบค่ะ3ดาบเลข3เลขคี่เนาะก็อาจจะเป็นเรื่องของรักเรา 2-3 คนก็ได้ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้เนาะ นะหรือไม่ใช่ในเรื่องของรักเรา 2-3 คนอย่างเดียวนะคะ อาจจะ เป็นเรื่องที่เขาทำให้เราปวดใจ ที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะลืมได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่9ถ้วยนะคะกวางคิดว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแหละ แล้วบางทีเนี่ยอาจจะ วางตัวไม่ค่อยถูกวางตัวไม่ค่อยเป็นกับเพศตรงข้ามนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณปวดหัวหรือว่าทะเลาะอะไรเรื่องราวเหล่านี้ประจำก็ได้นะคะไพ่9ถ้วยเนี่ย อีกในหนึ่งก็หมายถึงว่าคนคนนี้นะคะอาจจะชอบปาร์ตี้ชอบสังสรรค์ นะคะ บางทีก็อาจจะหนีไปสังสรรค์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมาดูกันต่อนะ มีไพ่6เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย3ถ้วยค่ะ3ถ้วยก็ดูเป็นไพ่ปาร์ตี้เนาะแสดงว่าคนคนนี้นะคะอาจจะติดเพื่อนติดสังคมนะคะ จนแบ่งเวลาไม่ถูกแบ่งเวลาไม่เป็นก็เป็นไปได้นะคะที่เดินทางบ่อยเนี่ยอาจจะบางทีอาจจะไม่ได้เดินทางไปทำงานนะอาจจะเดินทางไปเที่ยวก็ได้นะคะชอบแบบตะลอนตะลอนไปเที่ยวเนาะ แล้วก็มีไพ่6เหรียญขึ้นมากวางคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่ก็ได้นะก็คือ ตัวเราเนี่ยเราทุ่มเทให้กับเขาเนาะทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะเวลาให้กับเขาแต่ว่าดูเหมือนตัวเขาเนี่ยอาจจะ มีความเฉยๆนะคะไม่ค่อย active เท่าไหร่เราให้เขาไป100แต่เขาให้เรากลับมา 30-40 อย่างเงี้ย มันก็อาจจะรู้สึกน้อยใจแบบนี้ก็ได้นะคะนะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ตลอดในการคบกันเนี่ยมันก็ไปค่อนข้างยากเนาะ มีแต่เราทุ่มเทอ่ะมันเหนื่อยนะคะ นะเป็นฝ่ายโทรตลอดนะเป็นฝ่ายที่จะชวนเขาไปหนงไปไหนอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เขายังมีความรู้สึกอะไรกับเราอยู่หรือเปล่า ทำไมเขาไม่ชวนเราบ้างอะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะไพ่แฮงแมนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะอยู่ในรูปแบบไม่ชัดเจนก็ได้นะคะบางคนอาจจะแบบครึ่งๆกลางๆนะคะ เลิกกันไปแล้วนะแต่ว่าก็ยังต้องมาพูดคุยกันอยู่นะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เพื่อนก็ไม่ใช่แฟนก็ไม่ใช่แต่ก็มีการกระทำบางอย่างที่เหมือนแฟนแบบนี้ครึ่งๆกลางๆนะคะนะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุยกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของปัญหาค่ะที่เขา ทำปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะคะแล้วก็ไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราปวดหัวคิดเยอะคิดมากกับความสัมพันธ์กับตัวเขาคนนี้นะคะนะต่อมาค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าที่ผ่านมาเราใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ นะคะ นะบางคนก็รู้สึกว่าไม่อยากอดทนแล้วอะ อยากที่จะไปต่อแล้วอะอยากที่จะไปหาโอกาสอะไรใหม่ๆแล้วนะคะบางคนก็อาจจะเป็นคนที่เลือกเดินออกมาเองก็ได้นะ ต่อมาค่ะมีไพ่7เหรียญค่ะความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่แบบเนิบๆพัฒนาช้าดูน่าเบื่อดูเซ็งๆดูเหมือนเรา อาจจะไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตเขาสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ นะ บางคนนะมีการบล็อกเกิดขึ้นด้วยนะคะมีไพ่8ไม้ขึ้นมามีการบล็อกเกิดขึ้นนะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ว่าเขาคนนี้นะ จะกลับมาคืนดีกับเราไหมนะคะจะกลับมาหาเราไหมมีไพ่เดอะซันค่ะ8ดาบนะคะ แล้วก็ Empress ค่ะ Chariot นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles ค่ะกวางต้องแยกเป็นแบบนี้ก่อน ใครที่เป็นครอบครัวเดียวกัน นะคะ มีลูกแล้วแต่งงานแล้วนะคะกวางคิดว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมานะมีโอกาสที่เขาจะกลับมาเป็นครอบครัวทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่สามีนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในรูปแบบของรักสามเศร้า ไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วกวางคิดว่าเขาก็ยังคงเลือกคนนั้นอยู่นะคะ เลือกคนที่แบบมาก่อน นะ ส่วนความสัมพันธ์ทั่วไปถามว่าจะกลับมาคืนดีกันไหม กวางคิดว่าน่าจะกลับมาค่อนข้างยากค่ะ กวางคิดว่าตัวคุณเองนั้นน่ะที่ไม่น่าจะเอาแล้วอ่ะ เพราะมีไพ่ทั้ง Empress มีไพ่ทั้ง Queen of Pentacles แล้วก็ Chariot คือการเดินหน้าละคือการแบบเห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์นี้แล้วเพราะอยู่ไปก็อาจจะรู้สึกอึดอัดอยู่ไปเราอาจจะไม่ได้ในแบบที่เราต้องการอ่ะ ไม่ได้ความสัมพันธ์ในแบบที่เราต้องการนะคะเหมือนตอนนี้ค่ะคุณอาจจะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะ รู้จิตรู้ใจตัวเองว่าตัวเองควรจะทำอะไรอยู่ตรงไหนแล้วมันมีค่าอยู่ตรงไหนแล้วเปล่งประกายอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นกวางคิดว่าความสัมพันธ์ทั่วไปอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วเนอะนะแต่ถ้าเป็นครอบครัวก็มีโอกาสกลับมาเพราะไพ่ใบแรกมันเป็นไพ่ของลูก หรือถ้าเกิดคุณยังไม่ได้มีลูกเป็นครอบครัว กันอย่างเดียวเนอะกวางคิดว่าก็มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ มาดูกันต่อนิดนึงค่ะว่าไพ่อยากเตือนอะไรอีก เด็กถือไม้ค่ะ แล้วก็สามไม้ค่ะ ถ้าถามกวางว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะกวางก็คิดว่าเขาก็คิดถึงนะ คิดถึงยังคงเฝ้ารอหรือเฝ้ามองอยู่ห่างๆนะคะไพ่สามไม้คือการเฝ้ามองอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะ ยังคงคอยดูคุณอยู่นะคะแต่ถามว่า เขารู้สึกผิดไหมสมมุติว่าถ้าเขาทำผิดกับคุณนะแล้วเขารู้สึกผิดไหมกวางคิดว่าในตรงเนี้ยมันไม่ได้ขึ้น ว่าเขารู้สึกผิดกับเราสักเท่าไหร่ นะคะ อีกอันนึงนะคะ High Priest ค่ะ คิดถึงค่ะเขาคิดถึงคอยเฝ้ามองนะคะ นะคอยเฝ้ามองเราคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ ติด Emperor ค่ะ แล้วก็10ไม้นะคะ ตามด้วย8เหรียญค่ะ แล้วก็1เหรียญค่ะ กวางคิดว่ามีคนเข้ามานะแต่ว่านับจากนี้ไปอ่ะ คุณอาจจะไปทุ่มเทกับงานมากๆจนไม่ได้มองในเรื่องของความรักก็ได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเรา manage เวลาดีๆนะ มันก็สามารถมีความรัก ไปพร้อมกับการงานที่ดีได้ นะคะเพราะว่าการงานดูของคุณเนี่ยค่อนข้างเติบโตบางคนเนี่ยอาจจะมีช่องทางในการทำธุรกิจใหม่ๆหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยค่ะอาจจะเป็นสายฝอก็ได้นะถ้าเกิดใครที่แบบชอบสายฝอก็อาจจะเป็นสายฝอก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะมาจาก การงานของคุณเนี่ยค่ะ นะวงการเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ อายุกวางไม่ค่อยอยากที่จะไป specific มากในการว่าอายุเท่าไหร่หน้าตาเป็นยังไงนะคะอยากให้แบบว่าเปิดใจดีกว่านะ กวางขอดูเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าถ้าคุณจะรอความรักเก่าอ่ะ มันคุ้มค่าไหมคุ้มค่ากับการรอไหมเนาะ King of Wands ค่ะ6ไม้ค่ะ5ไม้ค่ะKing of Cups ค่ะ แล้วก็ The Fool ค่ะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณรอเนี่ย ถึงเขาจะกลับมาเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรคุณมากนักนะ เพราะมีแต่ไพ่คิงไพ่ควีนก็คือเขาก็จะใส่ใจแค่ตัวเอง นะ คุณก็อาจจะ ไปจบในแบบเดิมๆที่เราต้องรู้สึกเศร้ารู้สึกน้อยใจว่าทำไมเขาไม่ใส่ใจ นะคะแล้วการกลับมาครั้งนี้นะคะวังคิดว่าเขาก็ ไม่ได้อยากที่จะ สานสัมพันธ์แบบจริงจังมีคอมมิตเมนต์ มองอนาคตอะไรเงี้ยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นตรงนี้คุณอาจจะต้องเลือกและพิจารณาเนาะว่า จะรอหรือไปต่อเพราะบางคนก็ไม่สามารถที่จะ move on ได้เนาะ ทุกคนอย่าจัดกันนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย การ handle ของปัญหาเนี่ย มันไม่เหมือนกัน บางคนแบบ handle ได้ดีมากปุ๊บ อะไรมีอะไรเข้ามาหน่อยก็คือโอเคฉันสามารถปรับอารมณ์ได้แล้วฉันเดินต่อได้เลยแต่บางคนเนี่ยพอปัญหาเข้ามาเนี่ยอาจจะรู้สึกทุกข์ระทมมากๆก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ใช้เวลาพิจารณา เอาจุดที่เรารู้สึกว่าสบายใจนะคะ นะเพราะไพ่ใบสุดท้ายอะไพ่ The Fool ค่ะคือไพ่ที่เราสบายใจ คือให้คุณกล้าที่จะก้าวออกมาจาก วังวนที่มัน ไม่ดีอะค่ะ นะคะกวางขอดูหน่อยค่ะว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Queen of Wands ค่ะ6ถ้วยก็ยังพูดถึงความคิดถึงอยู่นะ6ถ้วยก็ยังเป็นความคิดถึงอยู่ค่ะแล้วก็อัศวินถือไม้ค่ะแล้วก็ Judgment ค่ะ ในความคิดความรู้สึกของเขาอะค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่รักษา คนเรามักจะ เห็นค่าก็ต่อเมื่อ มันสายไปแล้วใช่ไหมคะ เขาคนนี้ก็น่าจะเหมือนกันค่ะเวลาที่ไม่มีเราก็รู้สึกคิดถึงมากๆ แต่พอเวลามีก็ไม่ได้ดูแลมากสักเท่าไหร่นะคะณตอนนี้ค่ะ กวางคิดว่าตัวเขาอะน่าจะเจอ กรรมอะไรบางอย่างอะกระแทกหน้าเข้าไปนะคะ เพราะไพ่ Judgment เนี่ยมันพูดถึงเรื่องของกรรมเนาะเรื่องของคามาณตอนนี้ชีวิตเขาก็อาจจะเจอเรื่องของกรรมอยู่ นะคะนะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกก็มีแต่คำว่าคิดถึงค่ะ แต่ส่วนเรื่องรักไม่รักเนี่ยมันก็ค่อนข้างจางแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากนะ กวางอยากให้ดูส่วนตัวมากกว่า ให้มันเป็นเรื่องราวของคุณโดยเฉพาะชื่อของคุณ วันเดือนปีเกิดของคุณ ชื่อของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ เดี๋ยวกวางขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่า ความในใจ นะคะ ความในใจของเขานะคะ คนเก่าๆของเขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตเขา คนเก่าๆของเขาอ่ะก็อาจจะสร้างรักสามเศร้าให้กับคุณก็ได้นะแล้วพอวนเวียนมันก็ทำให้ความสัมพันธ์คุณไม่คืบหน้า นะคะ ตัวเขาอ่ะนะคะเหมือนยังคงคิดถึงเราอยู่เลยนะ ไพ่ย้ำ 2-3 รอบแล้วนะคะว่าเขาคิดถึง นะแต่คิดถึงแต่ก็ ดูแล้วไม่ได้ทำอะไร ให้มันดีขึ้นอ่ะเหมือนไม่แอคทีฟอะค่ะ นะ อันนี้อ่ะ ลองขอดูไพ่ระยะเวลาหน่อยนะคะ คุณจะเจอคนใหม่ๆนะคนใหม่ๆระยะเวลาเท่าไหร่อะไรยังไง นะคะคุณมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆนะคะอันนี้เป็นเลข2ให้กวางให้ดูก่อนเลข2ก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับเลข2นะคะวันที่2เดือน2นะคะหรืออาจจะเป็นอีก2วันอีก2สัปดาห์นะคะ อีก1ใบเนาะ แล้วก็เลข12นะคะก็วันที่12เดือน12เดือน12ก็ใกล้มากเลยนะคะก็คือธันวานี้เนาะเดือน12นะคะหรือไม่ก็12วัน12สัปดาห์นะคะขอให้เจอรักใหม่เร็วๆนะรักที่ดีเร็วๆนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุไฟนะคะ วันนี้กวางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย